เหรียญทองการแข่งขันวิ่งผลัด4 คูณ 100 เมตรกีฬาเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาสถาบันการศึกษาและ พีระพงษ์มีนาพระจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชงรัตนพลโสบันจังหวัดอุดรธานี วิ่ง 100 เมตรไม่มีการฟาวทั้งสิ้นนะครับมาแล้วครับลมกดแห่งนี้มาแล้วด้วยความยินดี เข้าเส้นชัย สงสัยคงต้องดูภาพถ่ายเส้นชัยนะครับ ยังอยู่
ถือว่าประสบความสำเร็จครับในตัวมิวเองเพราะมิวก็ต้องยอมรับว่าน้องเข้ามาดีกว่า ทั้งสองคนมาดีกว่ามิวมิวก็มองเกมออกตั้งแต่ ที่มิวกลับมาจากซีเกม เพราะช่วงนี้มิวก็ติดงานบวชด้วย มิวต้องเข้าวัดบ่อยเลยเพราะช่วงนี้ต้องไปท่องบทสวดที่จะบวชวันที่ 17 นี้ ตอนเช้าที่สุราษฎร์แล้วก็ตั้งแต่กลับมา มันจะมีงานทีวีเยอะมากนะครับจนบางครั้งมิว คือกลับมา5 โมงแล้วอะครับแล้วขับรถไปเองด้วย มันก็เหนื่อย แต่ก็ขอขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับก็ผมจะสัญญาว่าหลังจากผมบวชเสร็จ ก็จะมีรายการทัวร์นาเมนต์ใหญ่อีกเยอะเลยก็มี เอเชียกลางปีที่ฮ่องกง แล้วก็เอเชียนเกมที่เกาหลี ก็ขอบคุณแฟนๆกีฬานะครับแล้วก็ต้อง ขอโทษแฟนคลับทุกคนที่มิวทำไม่ได้วันนี้ เพราะน้องเก่งกว่าน้องเข้ามาดีกว่า พอ100 เมตรนี้ มันอยู่ที่จังหวะด้วยครับ คือมิวก็ต้องยอมรับสภาพตอนนี้ว่า คือตัวเองถ้า 100% ก็ประมาณ 50% เท่านั้น
ครับสวัสดีครับผมกฤษดา นันสุวรรณครับนักวิ่งจากอุบลราชธานีครับ ที่มาแข่งครั้งนี้ก็หวังเต็มที่ครับ แล้วก็ทำได้สำเร็จครับ มีกดดันมากเลยครับกดดันพี่มิวกดดันเพื่อนแล้วก็กดดันพี่ๆทุกคนครับ เหมือนยกภูเขาออกจากอกได้เลยครับ